สวัสดีครับพบกับผมช่างปอนด์ Smile IT ครับก็ก่อนหน้านี้ขอโทษด้วยนะเมื่อกี้เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยครับอินเทอร์เน็ตหลุดนะฮะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเริ่มกันใหม่ครับ อันนี้ผมก็แกะน็อตออกบางส่วนเลยนะก็จะเป็นแกะฝาหลังของตัว HP นะครับ เป็นโมเดล 3165 NGW นะ ก็ HP รุ่นนี้จะมี ลูกหลอกอยู่2ที่ครับก็คือจะเป็นฝาเป็นบนหลังตรงนี้มันจะเป็นยางติดอยู่ ถ้าแกะไม่ได้ไม่ต้องตกใจครับก็คือแกะเอาตรงนี้ออกมา มันจะมีน็อตหลอกอยู่ปิดไว้ แกะออกมาด้วย นะครับสำหรับรุ่นนี้ น็อตฝาหลังเหมือนกันนะครับสามารถใส่รวมกันได้นะไม่ต้องตกใจ โอเค นี่ก็จะได้ฝาหลังออกมาแล้ว นี่ผมจะเอาฮาร์ดดิสก์ออกมา ฮาร์ดดิสก์อยู่นี่นะครับ โอเค
Still nearly there. Just waiting.
ออกไปแล้ว
Yeah.
ซาตา
ขอให้ได้พี่ผมว่าเองผมอยากให้ได้เหมือนกัน
อันนี้ก็ได้ตัวฮาร์ดดิสก์มาแล้วครับเห็นนะครับไม่ยากถ้าเกิดใครอยากจะอัปเกรดก็แค่ไขน็อต4ตัวนี้4แฉกนะฮะออกใส่ได้ดีก็ได้แล้วครับ
ถ้าได้รู้
สามารถเพิ่มแรมได้อีกสล็อตนึงนะ ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
แนะนำให้ reset ครับแต่ว่าผมบอก